ไม่จำเป็นต้องบำเพ็ญไม่ต้องต่อสู้ในวัง และไม่มีอะไรต้องรับผิดชอบ ชีวิตเล็กๆน้อยๆหลังจากเดินทางข้ามมิติสร้างแสนสบายจริงๆ host ฉันคือเอลระบบของคุณ กรุณาผูกมัดกับฉันและเริ่มทำภารกิจระบบของคุณด้วยค่ะ ไม่เอา รีบไสหัวไปซะ ทำไมต้องปฏิเสธด้วยล่ะฉันสามารถช่วยคุณครองโลกแห่งการบำเพ็ญได้เลยนะ ฉันรู้วิธีการของระบบของพวกเธอมาก่อนหน้านี้แล้ว ถึงมันจะโคตรเจ๋งก็เจ๋ง แต่มันก็โคตรเหนื่อยเหมือนกัน แถมยังมีดัชนีชี้วัดความสำเร็จต่างๆนานาที่น่ารังเกียจอีก ชาติก่อนฉันทำงานแบบ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ไม่ได้พักสักวัน และได้ตายกระทันหัน พอตอนนี้ฉันเดินทางข้ามมิติมาแล้วฉันยังต้องทำงานให้กับระบบอีกเหรอ ไม่มีทาง โปรดให้โอกาสฉันด้วยเถอะฉันพยายามทำให้มันดีขึ้นค่ะ ฉันไม่มีทางทำงานนอกเวลาหรอกชีวิตนี้ฉันจะไม่ทำงานพาร์ทไทม์อีกแล้ว หรือว่าที่ host ปฏิเสธฉันเพราะฉันทำงานหนักไม่พองั้นเหรอ ไม่ได้การฉันจะต้องเปลี่ยนให้มันแข็งแกร่งขึ้น ระบบลนหาที่ตายที่แข็งแกร่งที่สุดได้รับการอัปเดตแล้ว ภารกิจมือใหม่คือการเอาหัวโขกกำแพง host รีบผูกมัดเร็วเข้า ไม่เอาด้วยหรอกฉันกลัวเจ็บ เธอไปหาคนอื่นเถอะ ขนาดนั่งขี้อยู่ก็ยังจะตามเจออีกนะ ระบบนี้น่ารำคาญสมัด การเช็คอินแบบนอนอยู่เฉยๆได้รับการอัปเดตแล้ว เช็คอินที่ประตูสำนักหลิงเจียนเพื่อรับรางวัลสุดโหล host รีบผูกมัดแล้ว ไม่เอา มันต่างจากการเช็คอินเข้าทำงานตรงไหน ทำไมฉันถึงถูกปฏิเสธอยู่ตลอดเลยล่ะ คงเป็นเพราะว่าฉันยังทำงานหนักไม่พอสินะ host ฉันพอเลยพอเลยฉันไม่อยากได้ยินแล้ว host ระบบถูกอัปเกรดซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเป็นระบบนอนเฉยๆตามใจ ตัวเองไร้เทียมทานชั่วนิรันดร์เพียงแค่ผูกมัดกับฉันคุณก็จะได้รับรางวัลมหาศาล สันไหม เดี๋ยวเดี๋ยวระบบนอนเฉยๆอะไรนะ ระบบนอนเฉยๆตามใจตัวเองไร้เทียมทานชั่วนิรันดร์ค่ะ host หลังจากที่ผูกมัดกับระบบนอนเฉยๆตามใจตัวเองไร้เทียมทานชั่วนิรันดร์แล้ว แม้จะนอนอยู่เฉยๆแต่คุณก็ยังไร้เทียมทานในโลกแห่งการบำเพ็ญ นอนเฉยๆก็ไร้เทียมทาน ฟังดูค่อนข้างตรงไปตรงมาแฮะ เธอคงไม่หลอกฉันให้ตายใจก่อน แล้วค่อยฆ่าฉันเหมือนหมูอ้วนหรอกนะ สันสาบานได้เลยถ้าสันโกหกคุณขอให้สันตายด้วยบั๊กของระบบ ระบบนี้ดูค่อนข้างจริงใจแฮะลองดูดีไหมนะ เอาละสันจะเชื่อใจเธออีกสักครั้งก็แล้วกัน ขอแสดงความยินดีกับ host ที่ผูกมัดกับระบบสำเร็จได้รับรางวัลภารกิจผูกมัดเขตแดนมหาจักรพรรดิ ระดับมนุษย์ขึ้นสู่ระดับมหาจักรพรรดิขั้นแรก อะไรเนี่ยนี่สันก้าวข้ามจากมนุษย์ไปยังเขตแดนใหญ่จริงๆงั้นเหรอ ตรวจพบว่า host กำลังหายใจได้รับรางวัลเป็นทะลวงเขตแดนทันทีและผลมรรคาหงเหมิงหนึ่งผล ระดับมหาจักรพรรดิขั้นแรกขึ้นสู่ระดับมหาจักรพรรดิขั้นสอง เสียแค่หายใจก็ทะลวงเขตแดนได้ถ้านอนเฉยๆจะไม่ไร้เทียมทานเลยเลยเนี่ย ตอนนี้ฉันอยู่ในเขตแดนมหาจักรพรรดิขั้นสองแล้วงั้นฉันก็ไม่จำเป็นต้องหาข้ออ้างในการต่อสู้แล้วสินะ นะนี่มันแรงสะเทือนอะไรกันหรือว่าสำนักหลิงเจี้ยนของเรากำลังเผชิญกับหายนะงั้นเหรอ รีบไปตีละครั้งเรียกวิญญาณเก้าครั้งและเรียกผู้อาวุโสทั้งหมดมาที่โถงใหญ่เพื่อหารือกัน แรงกดดันนี้มันหรือว่าจะมีการถือกำเนิดของมหาจักรพรรดิแรงกดดันนี้สร้างน่าทึ่งจริงๆครั้งสุดท้ายที่เกิดปรากฏการณ์เส้นนี้มันก็ผ่านมาห้าร้อยปีแล้ว รีบหาให้เจอจะได้รู้ว่ามหาจักรพรรดิที่เพิ่งถือกำเนิดเป็นคนของสำนักใด ศาลาเสวียนเจราชวงศ์ใต้เฉิง ข้าพบความลับแห่งสวรรค์แล้วต้องรีบไปรายงานท่านจักรพรรดิเน ซื้อของมหาจักรพรรดิคือหวังหยางอยู่ในสำนักหลิงเจียน ถ้าชีวิตที่แล้วของสันราบรื่นแบบนี้ก็คงจะดีไม่น้อย ตลอดชีวิต ยี่สิบหก ปีสันไม่เคยจับมือผู้หญิงเลยด้วยซ้ำตรวจพบว่าหัวต้องการหาคู่บำเพ็ญกำลังทำการแสดงเป้าหมายที่สามารถพิชิตได้ อะไรนะระบบนอนเฉยๆไร้เทียมทานสามารถช่วยฉันแก้ปัญหานี้ได้งั้นเหรอ โฮสระบบได้คัดกรองเป้าหมายที่เหมาะสมที่สุดที่จะให้คุณพิชิตแล้วกรุณาเลือกได้เลยค่ะ นี่มันถึงจะบอกให้เลือกก็เถอะแต่ถ้าให้สันพิชิตเองแบบนี้มันก็ยุ่งยากนะเซ่ โฮสอย่าลืมรับรางวัลภารกิจพิชิตคู่บำเพ็ญของคุณล่ะ เดี๋ยวเซ่สันยังไม่ได้เริ่มพิชิตเลยนะทำไมถึงได้รางวัลแล้วล่ะ เย่หลินหลางจักรพรรดินีแห่งราชวงศ์ใต้เฉิงกำลังเข้ามาพบมหาจักรพรรดิหวังหยาง ภรรยาของฉันส่งตรงถึงหน้าบ้านเลยระบบสุนัขก็ใช้การได้เหมือนกันนะเนี่ย ก็ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะเพราะฉันคือระบบนอนเฉยๆตามใจตัวเองไร้เทียมทานชั่วนิรันดร์ยังไงล่ะ จักรพรรดินีแห่งราชวงศ์ใต้เฉิงผู้กวาดล้างอาณาจักรทั้งหกถึงกลับมาที่นี่ด้วยตัวเองมันเกิดอะไรขึ้นกันนะ มหาจักรพรรดิที่ซื่อหวังอย่างผู้นี้อยู่ในสำนักหลิงเจี้ยนจริงๆงั้นเหรอเหตุใดข้าถึงไม่เคยรู้มาก่อน ข้าไม่เห็นจะรู้มาก่อนเลยว่ามีคนที่ซื่อหวังอย่างอยู่ด้วยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ ผู้อาวุโสจื้อฟังตั้งแต่ก่อตั้งสำนักมาเคยมีผู้อาวุโสซื่อหวังอย่างหรือไม่ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยขอรับข้าเคยรวบรวมแผนภูมิลำดับบรรพบุรุษของสำนักแต่ก็ไม่มีใครซื่อหวังอย่างเลย หวังหยางดูเหมือนจะมีสิทธิ์ที่ไม่ลงนามมีซื่อนี้เขาอาศัยอยู่ในบ่อสำราดาบขอรับ เดี๋ยวนะข้าจำได้แล้วในบรรดาผู้ก่อตั้งสำนักเคยมีปรมาจารย์แซ่หวัง จริงสิหวังหยางผู้นี้จะต้องเป็นบรรพจารย์แน่ๆเขาคงปกป้องสำนักหลิงเจียนโดยไม่เผยตัวตนจนถึงทุกวันนี้ สางเฟิงเจ้าไปต้อนรับท่านจักรพรรดิเน คนที่เหลือตามข้าไปคุกเข่าคำนับท่านบรรพจารย์ที่บ่อสำราดาบ คารวะท่านบรรพจารย์ นี่ก็เป็นรางวัลของระบบด้วยงั้นเหรอ นี่เป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเองไม่ใช่เพราะระบบหรอกค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้งานก็คงต้องปล่อยเลยตามเลย ลุกขึ้นเถอะไม่ต้องมากพิธีขนาดนั้นก็ได้ ท่านบรรพจารย์จักรพรรดินีแห่งราชวงศ์ต้าเฉิงต้องการเข้าพบท่านไม่ทราบว่าควรจะทำอย่างไรดีขอรับ เหรอนางคงจะมาที่นี่เพื่อขอแต่งงานสินะ ขอแต่งงานเหรอนะนี่มันจะเป็นไปได้อย่างไรสร้างหน้าตกตะลึงจริงๆหรือพวกเราจะได้ยินผิด จักรพรรดินีเสด็จมาขอแต่งงานด้วยตัวเองเรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยนะ ไหนๆจักรพรรดินีก็มาแล้วเส้นนั้นข้าก็ควรจะไปทักทายนางด้วยตนเอง หรือว่ามหาจักรพรรดิวังหยางไม่อยากเข้าพบข้า เอ่อคือว่าท่านบรรพจารย์หวังหยางกำลังบำเพ็ญอยู่ที่หุบเขาด้านหลังท่านจักรพรรดินีโปรดรอสักครู่เถิดขอรับ อารมณ์และรูปลักษณ์เส้นนี้แตกต่างจากมหาจักรพรรดิในตำนานอย่างสิ้นเชิง หรือว่าการทำนายความลับแห่งสวรรค์จะผิดพลาด แย่ละสินี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เจอสาวสวยลืมเปลี่ยนเสื้อผ้าซะสนิทเลย ระบบรีบหาอุปกรณ์เจ๋งๆมาให้ฉันแล้วฉันอยากจะปรับปรุงภาพลักษณ์ของตัวเอง ทำภารกิจงานชุมนุมสำเร็จได้รับรางวัลเป็นชุดจักรพรรดิราชแห่งแดนมังกร ทำการสวมใส่ชุดจักรพรรดิราชแห่งแดนมังกรและเปิดใช้งานเอฟเฟกต์ของชุดได้สำเร็จ นะนี่คือเขตแดนมหาจักรพรรดิ สร้างน่าตกตะลึงจริงๆไม่คิดเลยว่าสำนักหลิงเจี้ยนของเราจะมีมหาจักรพรรดิกับเขาด้วย นะนี่มันหวังอย่างผู้นี้เป็นมหาจักรพรรดิจริงๆมีหนำซ้ำเขตแดนของเขาก็สูงกว่าของข้ามาก ท่านมหาจักรพรรดิหวังหยางข้าน้อยมีนามว่าเย่หลินหลางโปรดลงมือช่วยราชวงศ์ต้าเฉิงของเราด้วยเจ้าค่ะ นะนี่คือจักรพรรดินีที่กวาดล้างอาณาจักรทั้งหกจริงๆงั้นเหรอ รีบลุกขึ้นเถิดข้ารู้ถึงความทุกข์ยากของเจ้าแล้ว เพียงแต่ข้าละทิ้งเรื่องทางโลกมาหลายปีแล้วและไม่อยากเข้าไปพัวพันกับเรื่องทางโลกเอง ตราบใดที่ท่านมหาจักรพรรดิหวังหยางสามารถช่วยราชวงศ์ต้าเฉิงได้ไม่ว่าจะให้ทำอะไรข้าก็ยอม ไม่ว่าจะให้ทำอะไรงั้นเหรอความเสียสละของจักรพรรดินีองค์นี้ยิ่งใหญ่เกินไปแล้ว นะนี่มัน หากท่านมหาจักรพรรดิหวังหยางไม่ชอบข้าข้าข้ายินดีสัญญาด้วยร่างกายของตัวเอง หาอะไรนะสัญญาด้วยร่างกายตัวเองนะนี่มัน จักรพรรดินีสัญญาด้วยร่างกายของตัวเองเรื่องนี้จะต้องเป็นข่าวใหญ่ในโลกแห่งการบำเพ็ญอย่างแน่นอน ถึงสันจะลบในร่างกายของจักรพรรดินีมากก็เถอะแต่ถ้าสันตกลงจะไม่มีปัญหามากมายมาถาโถมที่บ้านสันงั้นเหรอ โหที่เคารพจักรพรรดินีเย่หลินหลางคนนี้มีร่างกายวิหกเพลิงศักดิ์สิทธิ์ที่หาได้ยากอย่างยิ่ง ระบบร่างกายนี้มีประโยชน์ยังไงงั้นเหรอ หากผู้บำเพ็ญได้บำเพ็ญคู่กับคนที่มีร่างกายวิหกเพลิงศักดิ์สิทธิ์ จะสามารถยกระดับไปยังเขตแดนที่สูงกว่าได้โดยตรง เข้าใจแล้ว หากไม่เข้าถ้ำเสือจะจับลูกเสือได้อย่างไร ข้าขอสาบานต่อวิถีแห่งสวรรค์หากข้าฝ่าฝืนขอให้ฟ้าดินทำลายจิตวิญญาณของข้าจนหมดสิ้น นอกจากนี้หวังหยางยังถือเป็นคนที่มีพรสวรรค์ดังนั้นข้าจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเสียสละเท่านั้น หากเป็นเส้นนี้จักรพรรดินีโปรดนำทางด้วย ฮะได้ภรรยาที่เป็นถึงจักรพรรดินีมาแบบฟรีๆเรื่องดีๆแบบนี้จะหาได้ที่ไหนเอง ในนามของผู้คนหลายร้อยล้านคนในราชวงศ์ใต้เฉิงข้าขอขอบคุณท่านมหาจักรพรรดิหวังหยางเป็นอย่างยิ่ง ท่านบรรพจารย์สำนักหลิงเจี้ยนอยู่ไม่ได้หากไม่มีท่าน หากศัตรูต่างแดนใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้และบุกเข้ามามันจะเป็นหายนะเอาได้นะขอรับ ตรวจพบว่าเจ้าสำนักกำลังขอความช่วยเหลือจากโฮสโปรดไต่ตองให้ดีอีกครั้งด้วยขอรับ ขอแสดงความยินดีกับโฮสที่ได้รับค่ายกลสำนักระดับจักรพรรดิค่ายกลดาบวิญญาณเก้าสันฟ้า ระบบนี้มันชอบเลียจริงๆถึงกับเอาค่ายกลสำนักระดับจักรพรรดิมาให้ซันเลยเลยเนี่ย ท่านบรรพจารย์นะนี่มันอะไรกัน นี่คือค่ายกลดาบวิญญาณเก้าสันฟ้าเมื่อเปิดใช้งานสำนักก็จะปลอดภัย เปิดค่ายกล นะนี่มันค่ายกลสำนักระดับจักรพรรดิสำนักเหล่งเจี้ยนของเรากำลังจะพังอาจขึ้นอีกครั้งแล้ว พลังวิเศษของท่านบรรพจารย์ช่างน่าเหลือเชื่อจริงๆค่ายกลดาบวิญญาณเก้าสันฟ้านี้มีพลังมากกว่าค่ายกลคุ้มกันอาณาจักรของข้าซะเอง ภูมิหลังของสำนักเหล่งเจี้ยนช่างน่าทึ่งจริงๆท่านบรรพจารย์โปรดอนุญาตให้ซิงเหยาติดตามรับใช้ท่านด้วยเถิดเจ้าค่ะ ทำไมมันไม่เหมือนที่คิดไว้ล่ะเกิดสมรภูมิรักตั้งแต่เริ่มแบบนี้มันก็ทำให้เกมยากขึ้นนะเซ่ ขอแสดงความยินดีกับ host หลิวซิงเหยามีร่างกายและวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่หายากในรอบหมื่นปี ร่างกายและวิญญาณศักดิ์สิทธิ์มีประโยชน์ยังไงเหรอ ผู้ที่มีร่างกายศักดิ์สิทธิ์นี้จะมีความภักดีเชื่อถือได้เอาใจใส่มีน้ำใจและมีจิตใจที่เห็นอกเห็นใจต่อผู้เป็นนาย ร่างกายแบบนี้ก็เหมือนกับสาวไซเลยนะเซ่ สมกับที่เป็น host จริงๆสิ่งที่คุณคิดถูกต้องแล้วค่ะ ซิงเหยาเส้นนั้นจากนี้ไปเจ้าก็มาอยู่กับข้าแล้วกัน ขอบคุณเจ้าค่ะท่านบรรพจารย์ ฮิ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 มีสาวใสอยู่เคียงข้างคงจะดีไม่น้อย ท่านบรรพจารย์ยังคิดถึงความรู้สึกวันเก่าๆอยู่สินะหากได้อยู่เคียงข้างท่านบรรพจารย์อนาคตของซิงเหยาก็ไร้ขีดจำกัดเป็นแน่ ลาสลดวิหกเพลิงอยู่ไหน นะนี่มันพาหนะเซียนในตำนานลาสลดวิหกเพลิงหลากเสีย ซึ่งเทียบได้กับสมบัติระดับจักรพรรดิ บี เอ็ม ดับเบิลยู ในโลกแห่งการบำเพ็ญสวยสมาร์ท เฮ้อจะว่าไปแล้วชีวิตก่อนฉันไม่เคยซื้อรถเลยนี่นา ตรวจพบว่า host อยากได้พาหนะ ขอแสดงความยินดีกับ host ที่ได้รับพาหนะระดับจักรพรรดิและสลดจักรพรรดิมังกรทั้งหก ในเมื่อเป็นเรื่องเร่งด่วนเหตุใดไม่เอาลาสลดของข้าไปล่ะ ท่านพูดถูกเพียงแต่ ลาสลดวิหกเพลิงหลากสีนั้นหายากในโลกข้าอยากรู้จริงๆว่าลาสลดของท่านมหาจักรพรรดิหวังหยางจะเป็นสมบัติเช่นไร ลาสลดจักรพรรดิมังกรทั้งหกออกมา ลาสลดจักรพรรดิมังกรทั้งหก คารวะนายท่าน นะนี่คือพาหนะระดับจักรพรรดิในตำนาน จักรพรรดิเนเซิน ขอบพระทัยเจ้าค่ะ ไปเลยไปที่ราชรถใต้เฉิง ขอรับนายท่าน ขอให้ท่านบรรพจารย์เดินทางปลอดภัย ค่ายกลคุ้มกันอาณาจักรแห่งราชวงศ์ต้าเฉิง ท่านราชครูข้าข้าทนไม่ไหวแล้วขอรับ ทุกคนสงบสติอารมณ์ก่อนแม้จะหมดเรี่ยวหมดแรงก็ต้องอดทนจนกว่าฝ่าบาทจะกลับมา รีบหนีแล้วคนจากอาณาจักรเสียนเย่กำลังจะมาถึงในไม่ช้า ฝ่าบาทโปรดช่วยพวกเราด้วย ค่ายกลนี้ดูเหมือนจะแย่แต่ก็ไม่สามารถทำลายได้ซึ่งน่ารำคาญจริงๆ สี่แม่ทัพแห่งเฉียนเย่ทรงเถี่ยเย่สี่แม่ทัพแห่งเฉียนเย่เจียงหยินเฉ ไม่คิดเลยว่าวิธีการของจักรพรรดิเนจะสานสลาดเพียงเน เหตุใดเจ้าถึงพูดเช่นนั้น นางจำกัดขอบเขตการคุ้มกันให้แคบลงจนถึงบริเวณรอบนอกของเมืองหลวงซึ่งเทียบเท่ากับการเสริมแกร่งให้กับค่ายกลคุ้มกันอาณาจักร ท่านโจมตีค่ายกลต่อไปที่เหลือปล่อยให้ข้าจัดการเองตกลง ฝ่าบาทข้าขออภัยด้วยข้าทำเต็มที่แล้ว มังกรพงาดจงออกมา นะนี่มันปานดาบของใครกัน ใครบางอาจมายุ่งเรื่องของข้า มังกรหกตัวลากพาหนะคนผู้นี้ต้องมีภูมิหลังที่ยิ่งใหญ่เป็นแน่ ข้าขอถามได้หรือไม่ว่าท่าน ทรงเถี่ยเย่ท่านนี้คือมหาจักรพรรดิหวังหยางจากสำนักหลิงเจียน สำนักหลิงเจียนเหรอคงเป็นหุบเขาแห่งหนึ่งในสำนักระดับเก้าสินะไม่เห็นเคยได้ยินเลย เจ้าอย่ามาพูดจาให้ร้ายสำนักหลิงเจียนแบบนี้นะ เด็กเหลือขอตัวน้อยที่อยู่เพียงระดับหลอมรวมเจ้าไม่มีสิทธิ์มาพูดต่อหน้าเขตแดนมหาจักรพรรดิ เนื่องจากสำนักถูกดูหมิ่นโหดได้รับเคล็ดวิชาระดับเทพเคล็ดขุนพลสวรรค์แห่งฟ้าเดียน วันนี้พวกเจ้าทั้งสองช่วยไว้หน้าข้าสักหนได้หรือไม่ เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครเจ้าไม่คู่ควรที่จะให้ราชวงศ์เฉียนเย่ของเราไว้หน้าด้วยซ้ำ พี่เจียงใจเย็นก่อน สหายเต๋าเราได้รับคำสั่งให้นำตัวจักรพรรดิเนเย่หลินหลางกลับไป ได้โปรดอย่าเข้ามาแทรกแซงเรื่องนี้เลย แล้วถ้าข้าไม่ยอมล่ะ เนื่องจากฮอตมีเจตนาสังหารเคสขุนพลสวรรค์แห่งฟ้าเด่นจะถูกฝึกฝนถึงขั้นสมบูรณ์ทันที เส้นนั้นก็อย่าหาว่าเราโหดเหี้ยม ระบบขี้ประจบเขตมัคคาไทยวะแห่งฟ้าเด่นมีประโยชน์ยังไง เขตมัคคาไทยวะแห่งฟ้าเด่นสามารถดูดซับการโจมตีจากเขตแดนเดียวกันได้และจะสะท้อนกลับด้วยพลังสองเท่า เจ้าไม่คู่ควรในข้าลงมือหรอก ข้าจะยืนอยู่เฉยๆและให้พวกเจ้าใช้สามกระบวนท่าหากทำข้าบาดเจ็บได้จักรพรรดินีจะยอมทำตามคำขอของพวกเจ้า มหาจักรพรรดิวังหยางท่านคิดอะไรอยู่ ท่านบรรพจารย์อย่าเสี่ยงเลยเจ้าค่ะสองคนนี้ทรงพลังมาก ไม่ต้องห่วงพวกเขาทำอะไรข้าไม่ได้หรอก หากเจ้าสามารถรอดจากข้าได้สามกำปั้นพวกเราจะยอมลามือและจากไป เชิญ พลังสำริดเก้าประการนั้นเปรียบเสมือนวัวโคลนจม สายผู้นี้ก็พอมีของอยู่บ้าง กำปั้นวิญญาณรูปแบบที่สามกำปั้นมังกรทลายฟ้า เฮ้อที่บอกว่าอยู่เขตแดนมหาจักรพรรดิเจ้าคงจะคุยโวสินะ พี่เจียงห้ามใส่กระบวนท่านั้นเด็ดขาด กำปั้นวิญญาณรูปแบบสุดท้ายอสูรกายแห่งความวินาศ เขตมัคคาไทวะแห่งฟ้าเดือนล้างวิถีแห่งฟ้าเดือน ท่านบรรพจารย์สร้างสุดยอดจริงๆ เขาสามารถต้านทานการโจมตีเต็มรูปแบบของเขตแดนมหาจักรพรรดิได้หรือว่าพลังของเขาจะเหนือกว่าเขตแดนมหาจักรพรรดิ เขตมาคาไทวะแห่งฟ้าเดือน มาคาไทวะสะท้อนกับ น่ารังเกียจสายผู้นี้ต้องมีกลอุบายสกปรกแน่ๆข้าไม่ยอมข้าจะใส่อีกสามกำปั้น พี่เจียงอย่าเพิ่งหุนหันพลันแล่นร่างกายของท่านกำลังบาดเจ็บอยู่นะ ไหนๆตอนนี้เขาก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเหตุใดเจ้าถึงไม่ลองดูล่ะ เมื่อครู่ต้องขอขอบคุณสหายเต่าด้วยที่เมตตาพวกเราจะจากไปตามที่สัญญาไว้ ไปแต่แรกก็จบแล้วไม่ส่งนะ ท่านบรรพจารย์ท่านได้รับบาดเจ็บหรือไม่ ไม่ต้องห่วงข้าไม่เป็นอะไร ทักษะเมื่อครู่สร้างมหัศจรรย์จริงๆก็ไม่เท่าไหร่หรอก วันนี้ราชวงศ์ต้าเสิงได้รับความเมตตาจากท่านมหาจักรพรรดิหวังหยางข้ารู้สึกขอบคุณอย่างยิ่งข้าจะจัดงานเลี้ยงในพระราชวังในภายหลังและหวังว่าทั้งสองท่านจะยินดีเข้าร่วม เนื่องจากจักรพรรดินีเป็นเจ้าภาพเช่นนั้นข้าย่อมยินดีเข้าร่วม ฝ่าบาท นี่คือมหาจักรพรรดิหวังหยางจากสำนักเหลียงเจียนและในไม่ช้าเขาจะเป็นเจ้าแคว้นราชวงศ์ต้าเสิงของพวกเรา อะอะไรนะเขาเขาคือเจ้าแคว้นเหรอ คารวะท่านเจ้าแคว้นขอจงทรงพระเจริญหมื่นหมื่นปี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าแคว้นนี่มันอะไรกัน ขอแสดงความยินดีกับโฮสที่ถูกราษฎรของราชวงศ์ต้าเสิงกราบไหว้บูชาได้รับแต้มบุญ ไอแต้มบุญนี่มันอะไรกันเธอแอบเพิ่มระบบภารกิจที่ซันไม่รู้จักงั้นเหรอสารภาพมาเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นซันยกเลิกพันธะกับเธอนะ มาไม่นะอย่าทำแบบนั้นเด็ดขาด นี่ระบบขี้ประจบแต้มบุญมันคืออะไรกันนะโลกแห่งการบำเพ็ญทั่วไปคงไม่มีสิ่งนี้นะ ท่านโฮสใจเย็นๆก่อนเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ชัดเจนค่ะ แต้มบุญเกิดจากการที่คนอื่นเคารพบูชาคุณจะได้มาก็ต่อเมื่อทำความดีช่วยชีวิตรับใช้แค้นและราษฎร แข็งแกร่งขึ้นด้วยการทำความดีงั้นเหรองั้นมันจะต่างอะไรกับผู้บำเพ็ญเซียนที่ทำงานหนัก การทำความดีนับพันครั้งนั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายวิธีที่ง่ายที่สุดคือการทำให้กษัตริย์และเจ้าหน้าที่ระดับสูงเคารพบูชา เมื่อคุณใส่แต้มบุญที่สะสมความแน่นสู่ร่างกายแท้คุณจะมีพลังเทียบเท่าเขตแดนเทพจำแลงขั้นแรก เข้าใจแล้วกล่าวก็คือจักรพรรดินีกำลังบำเพ็ญโดยอาศัยกายแท้สินะ ไม่หรอกจักรพรรดินีเป็นคู่บำเพ็ญที่หาพบได้ยากมาก มหาจักรพรรดิหวังหยางท่านเป็นอะไรไปหรือว่าท่านไม่ชอบเมืองหลวง ปะเปล่าข้าแค่นึกถึงเหตุการณ์บางอย่างในอดีตนะ จักรพรรดินีเย่หลินหลางชักจะมีค่าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเซ่ ทรงพระเจริญหมื่นๆปี นั่นคือคนที่ช่วยเมืองหลวงไว้งั้นเหรอสร้างเรากับเซียนจริงๆท่านบรรพจารย์สร้างหล่อเหล่าจริงๆแม้จะเป็นเพียงสาวใสแต่ข้าก็ต้องอยู่เคียงข้างเขาตลอดให้ได้ ขอแสดงความยินดีกับท่านจักรพรรดินีที่คว้าชัยกลับมาได้ ทั้งหมดนี้ต้องยกความดีความชอบให้ท่านมหาจักรพรรดิหวังหยางรีบไปเตรียมงานเลี้ยงของแค้นที่หรูหราที่สุดเพื่อรองรับแขกผู้ทรงเกียรติเร็วเข้า เหตุใดข้าถึงไม่เห็นท่านราชครูมาทักทายข้าเลยล่ะ ท่านราชครูมาไม่ได้ขอรับเพราะนางฝืนตัวเองมากเกินไปเพื่อปกป้องแขนเอาไว้ตอนนี้ข้าเกรงว่า เหตุใดไม่บอกข้าให้เร็วกว่านี้ตอนนี้ท่านราชครูอยู่ที่ใด ท่านราชครูถูกส่งกลับไปยังศาลาเทียนจีแล้วขอรับ ฝ่าบาทใหญ่พวกเราไม่ไปเข้าเฝ้าท่านราชครูก่อนล่ะ ขออภัยเพคะข้าอารมณ์เสียนิดหน่อยทำให้ท่านต้องขบขับแล้ว ท่านอาจารย์ท่านจะต้องไม่เป็นอะไรนะขอรับท่านอาจารย์อย่าทิ้งพวกเราไปนะขอรับ ท่านอาจารย์ศิษย์มาสาไป ข้าบอกไปกี่หนแล้วนะในที่สาธารณะให้เรียกข้าว่าราชครู สาวสวยขนาดนี้กำลังจะตายน่าเสียดายสมัติ ขอบคุณท่านผู้อาวุโสที่ลงมือช่วยหลินหลางและราชวงศ์ต้าเฉิงเอาไว้ ไม่ได้มากมายอะไรหรอก ไปเชิญหมอเทวดามารักษาท่านราชครู ไม่ต้องหรอกด้วยสถานการณ์ของข้าข้าเกรงว่ามีเพียงโอสถโซ่เก้าแปรผันจากดินแดนเซียนเท่านั้นที่จะรักษาให้หายขาดได้อย่าเสียเวลาเลย ตรวจพบว่ามีคนต้องการการรักษาท่านโหดได้รับโอสถระดับเทพโอสถโซ่เก้าแปรผันหนึ่งเมตร ระบบขี้ประจบนี่เธอคิดจะสร้างปัญหาให้ฉันจริงๆใช่ไหมเนี่ย ฉันควรเก็บโอสถโซ่เก้าแปรผันไว้ หรือควรช่วยชีวิตคนตอนนี้ดีนะ จักรพรรดิเนอย่าเศร้าไปเลย บังเอิญว่าข้ามีโอสถโซ่เก้าแปรผันอยู่พอดีนะ เอามาช่วยชีวิตคนก่อนดีกว่า ถ้าสาวสวยขนาดนี้ตายไป คงเสียดายน่าดู นะนี่มันล้ำค่าเกินไปข้าข้าขอบคุณท่านมหาจักรพรรดิหวังอย่างจริงๆ ขอบคุณท่านเสียน ท่านอาจารย์รอดแล้ว ท่านอาจารย์ได้รับการช่วยเหลือแล้ว โอสถโซ่เก้าแปรผันมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยเหรอเนี่ย ไม่แปลกเลยที่จะมีเฉพาะในแดนเซียนเท่านั้น ท่านอาจารย์ ท่านเพิ่งทะลวงเขตแดนงั้นเหรอ ต้องขอบคุณโอสถที่ผู้อาวุโสมอบให้ ไม่เพียงแต่ข้าหายจากอาการบาดเจ็บเท่านั้น แต่ยังทะลวงเข้าสู่เขตแดนลาซันเซียนขั้นกลางอีกด้วย เรื่องเล็กน้อยเรื่องเล็กน้อย ไม่มีอะไรน่าพูดถึงหรอก ฝ่าบาทงานเลี้ยงของแคนพร้อมแล้วขอรับ ท่านมหาจักรพรรดิหวังหยางเชิญไปเข้าร่วมงานเลี้ยงด้วยเพคะ ข้าย่อมไม่ขัดประสงค์อยู่แล้ว ตั้งแต่ข้ามมิติมาฉันก็ยังไม่เคยดื่มมาก่อน สุรานี้จะแรงมากหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย ตรวจพบว่าท่านโฮสต์กำลังจะดื่มสุราได้รับเคสวิชาระดับจักรพรรดิเคสปานสุราแปรผันเป็นมังกรทันที เคสปานสุราแปรผันเป็นมังกร สามารถเปลี่ยนสุราโอสถและพิษให้เป็นปานที่แท้จริงได้ และปรับปรุงความเร็วการตอบสนองของร่างกายอย่างมาก ฮ่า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 จากนี้ไปจะกินจะดื่มอะไรฉันก็ไม่ต้องกังวลอีกแล้ว สุราจอกแรกเนขอใช้แทนคำขอบคุณของข้าและศาลาเทียนเจ ต่อท่านมหาจักรพรรดิหวังหยางสำหรับของขวัญโอสถที่ช่วยชีวิตท่านราชโค ส่วนสุราจอกที่สองนี้ในนามของราษฎรทุกคนในราชวงศ์ต้าเฉิงข้าขอเคารพบูชาท่านมหาจักรพรรดิหวังหยาง และขอขอบคุณที่ช่วยกอบกู้ราชวงศ์ต้าเฉิง เคารพบูชาท่านมหาจักรพรรดิหวังหยาง